ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูหอมแบ่งที่เราลงเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้อายุแล้วนะคะ ว่ามาดูซิว่ามันจะมีปริมาณที่เยอะกันขนาดไหนก็ไม่ยากนะคะ ก็ใช้เสียมคุณนายเนี่ยแหละค่ะ เจาะลงไปเนาะนี่เห็นไหมคะ หอมแบ่งที่แบ่งเท่าไหร่ก็ไม่ลงตัวอ่าเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองนับที่เขาวันนี้หนึ่งกอจะได้กี่หัวอ่ามาดูค่ะมาดูกันมา
อ่าเคาะดินออกเคาะดินออก
อ่าเคาะดินออกก่อนนะคะ ง่ายๆง่ายๆไม่ยากแต่เผอิญว่าวันนี้เรายังไม่ได้
อ่าเราอย่าเพิ่งแกะเราอย่าเพิ่งแกะหัวมัน
รดน้ำ อืมอ่าค่ะอ่าค่ะดูดูดู
อ่า ความให้ดูความใหญ่ความใหญ่ของ
ดูความใหญ่ก่อนเนาะเห็นกับตานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หัวต่ำๆอ่า
อ่าปกติเราซื้อซื้อหัวพันธุ์มาก็ห้าหกอันเป็นอย่างมากนะ
ใช่ค่ะใช่เนาะอันนี้นะคะหัวเดียวเนาะหัวเดียวที่เราลงมือใช่ไหมคะลงมือปลูกอันนี้ใช้ระยะเวลา
ก็ ก็ อ่า ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนนะคะก็สามารถที่จะทำให้หอมหัวเล็กๆเพียงหนึ่งหัวกระจายตัวออกเป็น สิบสี่หัวช่างสมกับวันที่สิบสี่นี้จะเป็นวันแห่งความรักนะคะขอให้พวกเราทุกคนมีความรักที่สมหวังนะคะแล้วก็มีความสุขอย่าลืมที่สำคัญให้หอมกันด้วยนะคะหอมกันเยอะๆดีต่อใจ
หอมเท่าไหร่ก็ <laughs> แบ่งเท่าไหร่ก็ไม่ลงตัว
<laughs> ใช่นะคะหอมบ้านเพราะรัก หอมดีต่อใจดีต่อสุขภาพผักปลอดละผักปลอดสารค่ะอืม
เหลืออีกเยอะครับที่จะทำพันธุ์